สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษนะคะ ของชาวราศีพฤษภในช่วงดาวพฤหัสย้ายปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งใหญ่ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าหกหก ค่ะ ไปจนถึงเดือนเมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีโดยประมาณนะคะ ย้ายออกจากราศีมีนเข้าไปอยู่ในราศีเมษ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคค่ะ การที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ เป็นการย้ายที่มีความสำคัญมากๆต่อดวงชะตาทั้ง สิบสอง เรือนนะคะ แต่จะแตกต่างกันออกไปอยู่นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ท่านเป็นดาวบุญใหญ่ค่ะ ดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งปัญญา ดาวแห่งแสงสว่างค่ะ เป็นผู้ที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเจ้าชะตาค่ะ ท่านจะพิชิตชัย คอยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นผู้ที่มาเปิดประตูโชคประตูลาภค่ะ ท่านเปรียบเสมือนเป็นแสงสว่างคอยนำทางให้นะคะ เป็นผู้ที่สร้างความโชคดีและโอกาสดีๆให้ค่ะ คอยปัดเป่าเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ดาวพฤหัสท่านเป็นผู้ใจดี เป็นโพธิสัตว์ที่มากด้วยบารมีค่ะ และคอยอบอ้อมอารี คอยคุ้มครองภัยให้แก่ดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือแม้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หกหก เป็นต้นไปค่ะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งใหญ่ ท่านเป็นดาวฝ่ายดีนะคะ ซึ่งส่งผลด้านดีมากกว่าเสียค่ะ มีทั้งคุณงามความดี บุญบารมีวาสนา จะปรากฏให้ได้เห็นแล้วค่ะ ความไม่ยุติธรรมจะจางหายไปนะคะ ถึงแม้หลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะไม่ได้มาเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วความดี ความยุติธรรม คนดีจะปรากฏให้ได้เห็นค่ะ คนชั่วก็จะหลบหนีหาย ใครทำผิดก็จะเห็นว่าเป็นผิด ใครทำถูกก็จะเห็นว่าเป็นถูกนะคะ ไม่ใช่กับตระปักกันเหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมานะคะ ความทุกข์ร้อนทั้งหลายทั้งปวงจะเบาบางลงค่ะ ให้ได้หายใจหายคอได้โล่งมากขึ้นนะคะ ให้ได้เห็นโอกาสดีๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนใจสู้ๆเข้าไว้นะคะ พยายามคิดดีทำดีสร้างบุญบารมีนะคะ ส่งเสริมอำนาจให้กับดาวพฤหัสให้มากๆเข้าไว้ค่ะ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ และมีความสุขมีความสำเร็จสมดังใจหวังได้เร็วๆวันค่ะและพ้นทุกข์พ้นภัยพ้นเคราะห์พ้นเวรพ้นกรรมกันสักทีนะคะ ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าหกหก ค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ จะถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะ เป็นฤกษ์ชัย เป็นนิมิตหมายที่ดี อันเป็นสิริมงคลนะคะ ได้ก่อเกิดสิ่งอันเป็นมงคลฤกษ์อันยิ่งใหญ่ค่ะและเป็นที่สำคัญมากๆต่อดวงชะตาค่ะดาวพฤหัสท่านยังเป็นดาวฝ่ายบุญฝ่ายธรรมะนะคะจะมีการโยกย้ายเรือนโยกย้ายราศีเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะคะต่อจากดาวพระเสาร์ที่เพิ่งจะโยกย้ายไปค่ะในช่วงก่อนหน้านี้ในวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะและจะสังเกตได้ว่าหลายคนหลายราศีนะคะเริ่มที่จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเข้ามาบ้างแล้วล่ะค่ะซึ่งอาจจะสร้างความขรุขระหรือสร้างความคับข้องใจสร้างความกังวลใจอยู่พอสมควรค่ะกับเหตุการณ์ที่เข้ามาได้ยินได้ฟังมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือเรื่องดียังไงก็ตามซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดาวพระเสาร์ดวงนั้นว่าท่านจะให้คุณหรือให้โทษมากน้อยแค่ไหนกับราศีนั้นๆนะคะซึ่งก็ทำคลิปดาวพระเสาร์ย้ายไว้ให้แล้วค่ะลองไปฟังดูนะคะแต่เอาเถอะค่ะพอเข้าเดือนมีนาคมจนถึงเดือนเมษายนปีหกหกจะมีดาวย้ายอีกดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสค่ะซึ่งจากความเป็นเกษตราธิบดีย้ายเข้าไปสู่ราชาโชคนะคะหมายความว่าดาวพฤหัสเองก็ยังคงกำลังดีอย่างต่อเนื่องค่ะถึงแม้จะออกจากการเป็นเกษตราธิบดีแล้วแต่ยังคงได้ราชาโชคเข้ามาแทนค่ะซึ่งราชาโชคก็คือเป็นใหญ่นะคะความยิ่งใหญ่และโชคก็คือโชคลาภโอกาสต่างๆนานาทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองค่ะแต่ก็อยู่ในรูปแบบของโอกาสหรือทรัพย์สินสิ่งของหรืออะไรก็ตามค่ะหรือแม้แต่คุณงามความดีด้านจิตใจก็ตามนะคะดังนั้นค่ะราชาโชคก็คือโชคอันยิ่งใหญ่ค่ะซึ่งเป็นโชคที่อาจจะเป็นโอกาสที่เทพแห่งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ท่านดลบันดาลให้ค่ะแต่วิธีการก็จะได้รับเข้ามานั้นก็จะแตกต่างกันไปแต่ละราศีกันนะคะจะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละราศีนะคะสำหรับชาวพฤษภในปีหกหกนั้นค่ะค่อนข้างที่จะมีวิถีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่พอสมควรค่ะไม่ว่าจะเป็นดาวมฤตยูย้ายเข้าไปทับจุดเกิดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะตั้งแต่ช่วงต้นๆเดือนมีนาคมกันมาแล้วนะคะต่างก็สร้างความผันผวนหลายสิ่งหลายอย่างให้กับดวงชะตาค่ะ พวกภาระนู่นนี่นั่นนะคะเยอะไปหมดค่ะจัดการแทบจะไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะมีความผันผวนการเงินการทองรายจ่ายก็ไหลออกมากกว่ารายรับเข้ามาด้วยซ้ำไปนะคะพวกบุตรหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างให้ความช่วยเหลือได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะงานเอกสารงานเจรจางานติดต่ออะไรก็ตามค่ะหรือแม้แต่การเดินทางก็ค่อนข้างจะมีความขัดข้องนะคะหรือต้องได้ใช้ความทุ่มเทในการผลักดันมากอยู่พอสมควรค่ะและดาวพระเสาร์อีกดวงค่ะที่ย้ายในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะพวกภาระหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ต้องได้เข้าไปรับผิดชอบได้เข้าไปดูแลนี้นะคะต้องบอกว่าชุมยิ่งกว่ายุงด้วยซ้ำไปนะคะลองสังเกตดูได้ค่ะว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะตัวเองล่ะค่ะมีหน้าที่ต้องได้ดูแลนะคะได้เข้าไปรับผิดชอบเยอะขึ้นจริงหรือเปล่านะคะชาวพฤษภลองสังเกตดูได้ค่ะต้องได้ดูแลนั่นนี่นู่นเต็มไปหมดค่ะสคริปต์งานยาวเหยียดยิ่งกว่าบินเลขนะคะ เพิ่มขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆค่ะหรือได้รับความรับผิดชอบนะคะกับผู้คนที่เยอะมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นนะคะแต่ก็ได้เครดิตได้ชื่อเสียงแล้วก็ได้การยอมรับนับถือเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะไม่ได้เหนื่อยเปล่าหรอกนะคะก็มีคนเคารพนับถือค่ะในเรื่องของความสามารถของเราอยู่นั่นเองนะคะพอขยับเข้ามาเดือนเมษายนก็มีอีกดวงหนึ่งนะคะที่กำลังจะโยกย้ายนั่นก็คือดาวพฤหัสที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ละค่ะ ดาวพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวโชคดาวลาภค่ะจะย้ายกันอีกดวงหนึ่งนะคะจะออกจากการเป็นเกษตราธิบดีค่ะที่เคยอยู่ในเรือนราบนะคะจะย้ายเข้าไปสู่เรือนวินาศในดวงชะตาค่ะซึ่งหากจะมองว่าเสียเลยซะทีเดียวก็ไม่ได้นะคะพอเข้ามาเป็นราโชคด้วยนั่นเองนะคะและอีกอย่างค่ะก็เข้ามาเป็นคู่สมพลกับดวงชะตาด้วยค่ะซึ่งท่านก็ให้ความเกื้อกูลเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเป็นแบ็คนะคะให้กับดวงชะตาซะมากกว่าค่ะแต่ถึงขณะเดียวกันค่ะเรือนวินาศฟังจากชื่อแล้วก็วินาศนะคะก็จะเป็นเรือนที่เสียในดวงชะตาค่ะเกิดความเสียหายอยู่บ้างซึ่งก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนกันในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายๆเงื่อนไขค่ะที่อาจจะต้องแลกออกไปนะคะเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้กับตัวเองค่ะหรือว่าได้เข้ามา support ให้กับตัวเองนะคะจะเห็นได้ว่าค่ะภายในปีหกหกนี้ค่ะดาวมฤตยูเข้ามาทับตัวก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความผันผวนในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญนะคะและดาวมฤตยูคือการทำลายล้างค่ะคือความเสียหายแล้วก็การเปลี่ยนแปลงค่ะจะเกิดการพลิกผันนะคะแบบหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวค่ะแต่เมื่อนะคะเอามารวมๆพิจารณากับดาวใหญ่ๆหลายๆดวงที่จะมีการโยกย้ายตามๆกันมาภายในปีนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวพฤหัสและอีกดวงหนึ่งค่ะคือพระราหูนั่นเองค่ะชีวิตของชาวพฤษภนี้นะคะกำลังจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะและจะมีสิ่งดีๆใหม่ๆนะคะเกิดเข้ามาเยอะแยะไปหมดค่ะไม่น้อยเลยนะคะชาวพฤษภภายในปีนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมิตรใหม่ๆเพื่อนบ้านใหม่ๆงานใหม่ๆแหล่งสร้างรายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆค่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยๆนะคะเพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญในการบุกเบิกชีวิตในเรื่องของการเริ่มต้นบทบาทในชีวิตใหม่ๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินนะคะจะมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญภายในปีนี้ล่ะค่ะจุดพลิกผันสำคัญที่สุดก็คือช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งถือว่ากำลังของวาสนานี้นะคะเหนื่อยมากค่ะทำไรก็ยุ่งยากใจมีปัญหารอบๆด้านเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะพอเข้ามาเดือนนะคะเมษายนมานี้ก็ถือว่ารอดตายกันแล้วค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาสามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆปัญหาได้แล้วค่ะ ถึงแม้ว่านะคะบางเรื่องนะคะอาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากสักเท่าไหร่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลข เรื่องของการติดต่อ เรื่องของการเจรจา เรื่องของการสื่อสารหรือการเดินทาง อาจจะมีความยุ่งยากอยู่บ้างค่ะ และอีกอย่างค่ะ ก็เรื่องของเงินเงินทองทอง หรือว่าเรื่องของรายรับรายจ่ายเหล่านี้ค่ะ อาจจะยังมีความตึงเครียดอยู่บ้างนะคะ แต่พอเข้าเดือนมิถุนายนไปแล้วค่ะ มีความสำเร็จทุกประการแล้วนะคะ ช่วงนั้นค่ะ และจะยังมีโอกาสค่ะ ได้ไปดีลงานใหญ่ ได้ทำงานสำคัญสำคัญด้วยนะคะ คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนั่นเองนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ เอาละค่ะ มาเพิ่มเติมกันลงไปอีกนิดนึงค่ะ เจาะประเด็นในเรื่องของดาวพฤหัสเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะ คือดาวพฤหัสนี้นะคะ ท่านมาจากเรือนราบของชาวพฤษภค่ะ เมื่อราบเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าหนุนดวงชะตานี้นะคะ เรียกว่าเดือนที่ดีที่สุดนะคะ จะเป็นดวงชะตาช่วงจังหวะนะคะ เหนื่อยยากลำบากอยู่ค่ะ ในการผลักดันตัวเองเพื่อที่จะก้าวไปสู่วันข้างหน้า ก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะคะ มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยๆนะคะ จะยากหน่อยๆนะคะ กับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนขึ้นมาใหม่นะคะ ชีวิตจะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการของงานค่ะ การสร้างธุรกิจการค้าการขายของตัวเองนั่นแหละค่ะ เริ่มที่จะสนใจเริ่มที่จะหันมาโฟกัสนะคะ กับช่องทางการสร้างงานสร้างรายได้ใหม่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งทำเงินใหม่ๆ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนี้นะคะ ก็เป็นในลักษณะของการลงทุนในระยะยาวด้วยนะคะ คือยอมเหนื่อยในปีนี้นะคะ แต่จะได้กินผลเป็นระยะยาวๆค่ะ ถึงแม้ว่านะคะในปีนี้อาจจะได้น้อยหน่อยค่ะ แต่หากบวกลบกบหนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าได้ดีอยู่นะคะ แต่ต่อไปในปีถัดๆไปค่ะ ถัวเฉลี่ยแล้วรายรับรายได้นะคะ ก็จะค่อยๆเติบโตเพิ่มเติมไปอีกค่ะ ธุรกิจจะค่อยๆขยับขยายนะคะ ขึ้นไปนะคะ ถ้าเทียบกับรายรับรายจ่าย หากลบกบหนี้ออกไปแล้วก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นไป เพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับขึ้นไปนะคะ และอีกอย่างค่ะ ดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวแห่งปัญญานะคะ และเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ และเป็นผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาสนับสนุนในดวงชะตาด้วยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนวินาศค่ะ ก็มักจะมีคนนี้นะคะ เข้ามาคอยเป็นแบ็คหลังค่ะ เข้ามาคอยหนุนหลังให้นะคะ หรือเข้ามาคอยช่วยเหลืออย่างลับๆนั่นเองนะคะ มาคอยเป็นกำลังเสริมให้ด้วยนะคะ แต่อาจจะต้องบอกก่อนนะคะว่านะคะ เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาช่วยกันแบบเต็มๆนะคะ หรือเต็มกำลังมากนักนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตามนะคะ แต่ภาระหลักๆนะคะ จะอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะและเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือเสริมนิดๆหน่อยๆค่ะ ในส่วนที่คุณขาดหายไปเท่านั้นเองนะคะ การพึ่งตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ ก็เป็นธรรมดานั่นแหละค่ะ ดาวราบเข้าสู่เรือนวินาศ พวกลาภผลความช่วยเหลือก็มักจะเข้ามาได้ไม่เต็มที่หรอกนะคะ แต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่นะคะ และที่สำคัญค่ะ ยามคุณลำบาก ยามคุณเหนื่อยยาก ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะ คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ และอีกอย่างค่ะ ดาวพฤหัสท่านก็มาจากเรือนมรณะด้วยเมื่อเรือนมรณะนะคะ เข้ามาสู่เรือนวินาศนี้นะคะ นั่นก็คือความตายความเสียหายต่างๆนานานะคะ เกิดความวินาศเสียหายต่างๆค่ะ จะออกจากชีวิตเราไปแล้วล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะถึงได้บอกว่าเป็นปีแห่งจุดเปลี่ยนในชีวิตจริงๆของชาวพฤษภนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ จากนี้ไปก็ขอให้เข้มแข็งนะคะ ขอให้ตั้งใจเอาใหม่นะคะ สู้ๆใหม่นะคะ มุ่งไปสู่อนาคตค่ะ ดาวลาภเข้าสู่เรือนวินาศก็จริงอยู่ค่ะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อาจจะได้เข้ามายากก็จริงอยู่ อาจจะต้องได้ใช้กำลังตัวเองก็จริงอยู่นะคะ แต่ก็เข้ามาเป็นราชาโชคแล้วนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในเรือนที่เรียกได้ว่าเป็นคู่สมพลยังไงยังไงค่ะ ก็ยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนยังไงก็สามารถไปต่อสามารถสู้ต่อไปได้นะคะส่วนเรื่องราวในอดีตก็อย่าไปเว้าวอนกับมันมากค่ะ อย่าไปเสียอกเสียใจอะไรกับมันมากเลยนะคะ อย่าไปเสียดายอะไรเลยค่ะ ขอให้เรื่องร้ายต่างๆค่ะ จบสิ้นไปภายในปีนี้นะคะ แล้วจากนี้ต่อไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ขอให้เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เอาใหม่สู้ใหม่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมามองในมุมมองของโชคลาภด้านการงานกันบ้างนะคะ ดาวพฤหัสนั้นนะคะ ท่านเป็นดาวราบ เมื่อท่านเข้ามาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศนะคะ จะเป็นปีที่มักจะมีโชคลาภจากทางไกลค่ะ จากต่างถิ่นแดนไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือมีโชคลาภนะจ๊ะ จากการสูญเสีย เช่นได้เงินจากประกอบประกันนะคะ หรือเป็นเงินจากผลประโยชน์ที่มาจากเรื่องของมรดกตกทอดค่ะ หรือเป็นรายได้ที่ไหลเข้ามาจากช่องทางแปลกๆใหม่ๆค่ะ ที่ตัวคุณนั้นนะคะสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ การทำงานการลุยงานภายในปีนี้ อาจจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจกันสักนิดนึงนะคะ สู้ๆหน่อยนะคะ ชาวพฤษภนะ ใครที่เป็นลูกน้องลูกจ้างก็ต้องขยันขยันเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ค่ะ อย่าไปโต้แย้ง อย่าไปโต้เถียงกันกับเขานะคะ อย่าไปทำตัวเป็นศัตรูกับท่านเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในดวงชะตานี้เขาจะบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะห่างเหินกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จริงอยู่นะคะ แต่ถ้าหากคุณฝืนๆใจขยันขยันนะคะ เข้าหาท่านสักนิดนึงนะคะ ขยันเข้าหาบ่อยๆ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะได้รับผลประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่ทำงานของตัวเองหรือมีกิจการของตัวเองนะคะ ก็ต้องขยันขยันค่ะ เข้าหาคู่ค้าคู่สัญญา หรือเข้าหาลูกค้า เน้นความสนิทสนมให้มากๆค่ะ เน้นความเป็นกันเองกันเองให้มากๆนะคะ แล้วคุณก็จะได้ลูกค้าเป็นแบบประจำค่ะ เพิ่มเติมเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็บอกไปแล้วล่ะค่ะว่าเอ่อพอเดือนพฤษภาคมเข้ามาเดือนมิถุนายนไปแล้วค่ะ การเงินจะพลิกกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงแม้อาจจะเป็นปีที่รายจ่ายนี้นะคะ ค่อนข้างจุกจิกหยุมหยิมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ กับคนรอบตัวกับบริวารลูกน้องลูกจ้าง ขอให้สู้ๆเข้าไว้นะคะ อดทนหน่อยนะคะ วางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ ยังไงยังไงชาวพฤษภสู้ได้แน่นอนค่ะ เอาอยู่อยู่แล้วค่ะ เพราะจุดความขรุขระในช่วงชะตานี้นะคะ เยอะในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งก็ผ่านมาได้แล้วค่ะ รอดมาได้แล้วนะคะ โชคดีสุดๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งที่ต้องเจออีกครั้งหนึ่ง เอ่อ ที่ต้องเหนื่อยหน่อยๆนะคะ ช่วงเดือนธันวาคม ประมาณปลายๆปีนี้ล่ะค่ะ ที่ต้อง เอ่อ มีรายจ่ายเยอะหน่อย ตัวเบาๆหน่อยเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ มีกำลังใจที่ดี มีที่ปรึกษาที่ดี มีคนคอยยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลืออยู่เรื่อยๆค่ะ ยังไงยังไงนะคะ รอดอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้สู้ๆเข้าไว้นะคะ ปีนี้ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่มากพอสมควรในดวงชะตาค่ะ จะมีงานใหญ่เข้ามาอยู่นะคะ ใครที่ทำงานใหญ่นะคะ ใจต้องนิ่งเข้าไว้นะคะเหมือนเหมือนกับว่าช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมนี้นะคะ จะยุ่งยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องเดิมๆค่ะ อาจจะต้องได้เคลียร์กับปัญหาเก่าๆอยู่ค่ะ แต่พอเข้าเดือนมิถุนากรกฎาเป็นต้นไปแล้วค่ะ งานใหญ่จะเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตของชาวพฤษภมากขึ้นแล้วนะคะ พอเข้าเดือนตุลาคม จะเกิดการลงทุนครั้งใหญ่ค่ะ จะเสียเงินมากจนหมดตัวเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็มีสิ่งตอบแทนกลับมากับสิ่งที่เสียไปนะคะ ทุกอย่างเป็นการลงทุน ลงทุนแบบระยะยาวไปเลยนะคะ แต่จากนี้ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมไปแล้วค่ะ ก็บริหารการเงินให้ดีก็แล้วกันนะคะ เพราะยาวไปจนถึงสิ้นปีไปเลยค่ะ สภาพคล่องจะไม่คล่องแล้วนะคะ เพราะมีรายจ่ายเยอะอยู่ค่ะ ก็เอาเป็นว่าวางแผนกันดีๆก็แล้วกันนะคะ บอกไปหมดแล้วนะคะ เตือนไปหมดแล้ว เดี๋ยวดวงเดือนค่ะจะเข้ามาตีประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนี้ไปก็ขอให้ขยันขยันมากๆนะคะ ตั้งใจตั้งใจกันมากๆค่ะ ขอให้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ และสมปรารถนาในสิ่งที่รอคอยนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก ถ้าเป็นไปได้อยากจะแนะนำว่าให้พักเอาไว้ก่อนนะคะ ในปีนี้ค่ะ ปีหน้าถึงจะดีนะคะ ถึงจะเฮงในเรื่องของความรักค่ะ แต่ปีนี้ให้เน้นเรื่องของการงาน และเรื่องของอนาคตเอาไว้ก่อนนะคะ อนาคตสำคัญที่สุดค่ะ อนาคตดีๆ รักดีๆจะตามมาเองนั่นล่ะค่ะ แต่ถ้าอยากจะคบหาดูใจกัน สานความสัมพันธ์กันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเติบโตไปแบบนี้ทำได้ค่ะ แต่ถ้าจะคบแบบจริงๆจังๆ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน มักจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหา มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยๆนะคะ เพราะด้วยเรื่องของเวลาที่อาจจะมีให้กันน้อย หรือมีเวลาไม่ค่อยตรงกันประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าคบกันแบบเป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นแรงกายแรงใจคอยผลักดันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ลุยงานช่วยเหลือกันไปจะเป็นการดีที่สุดค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ถูกหวย หวยคือความฝันนะคะ พยายามซื้อเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เกินความสามารถของเราไปได้หรอกค่ะ เดี๋ยวก็ถูกเองนั่นแหละค่ะ คนเราต้องมีความฝันค่ะ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนของชีวิตสู้ต่อไปในวันต่อๆไปนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวพฤษภเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คำพยากรณ์นี้เป็นคำพยากรณ์ของดาวพฤหัสย้ายค่ะ จะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพฤษภค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกๆประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าโควิดยังอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ประกาศข่าวเฉยๆค่ะ เงียบๆ แต่ก็ยังมี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ทางภาคเหนือนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยกับคนภาคกลางนะคะ กรุงเทพหรือเปล่าที่ยังมี พี เอ็ม อยู่นะคะ ยังไงก็เป็นห่วงค่ะ ถ้าจะแนะนำจริงๆก็ปิดแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านดีกว่าค่ะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะใน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ